สวัสดีครับชาวราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ เดือน พฤศจิกายน 2568 นี้เป็นในช่วงของครึ่งเดือนหลังเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทัก LINE ID มาได้ที่ user boopaya59 นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูดวงนะครับว่าไพ่จะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกนะครับได้เป็นไพ่ The Empress เลย แล้วก็ King ถือเหรียญ The Magician นะครับ แล้วก็เป็นไพ่5เหรียญใบสุดท้ายแถวบนได้เป็นไพ่ The Hierophant โอเคครับ ไพ่ค่อนข้างดูมีพลังงานของการเปลี่ยนแปลงนะครับไปในทางที่ดีขึ้นถ้าใช้สติใช้ สติสัมปชัญญะของตัวเองมากขึ้นมันก็จะสามารถปรับและเปลี่ยนแปลงไปสู่ความรู้สึกที่ดีได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ดาวประจำตัวของชาวราศีธนูลัคนาธนูคือดาวพฤหัสบดีเนี่ยเดินโคจรไปอยู่ในภพเรือนมรณะเข้ากฎพินทุบาทนะครับแต่ก็ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดเลยทีเดียวเนาะก็อาจจะต้องระมัดระวังอยู่2เรื่องเรื่องแรกเลยนะครับคือเรื่องสุขภาพอนามัยของตัวคุณเองนะครับบางคนอาจจะ เป็นโรคอยู่ก็อาจจะหายส่วนคนที่ ดีอยู่ก็ต้องระมัดระวังดูแลตัวเองให้ดีอาจจะเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังแต่คุณจะได้หมอดีที่รักษาได้เพราะว่าดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นตำแหน่งมหาอุดอยู่ในเรือน มรณะนะครับก็เลยสามารถที่จะได้แพทย์ที่ดีแล้วรักษาได้นะแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตปกติได้นะครับถึงแม้บางคนอาจจะไม่หายแต่ว่าก็ถือว่ามาใช้ชีวิตปกติได้ข้อที่2คืออาจจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงนะครับกับตัวเองแล้วก็ครอบครัวเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยที่โคจรเข้าไปสู่ในเรือน มรณะเนี่ยมีอยู่2อย่างของเรื่องของครอบครัวหนึ่งอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางนะครับบางคนอาจจะยกย้ายไปอยู่ในต่างจังหวัดหรือในต่างประเทศเช่นอาจจะไปทำงานไปอะไรอย่างนี้ก็ได้หรืออีกอย่างหนึ่งคือนะครับ คุณอาจจะรีโนเวทบ้านก็ได้นะครับเนาะหรืออาจจะได้ทรัพย์สินมรดกนะครับกรณีที่3คือได้ทรัพย์สินได้มรดกนะครับจากครอบครัวหรือจาก คนใน เขาเรียกอะไรนะจากสามีภรรยาก็แล้วแต่นะครับเป็นมรดกเกิดขึ้นก็เป็นโอกาสแนวโน้มทิศทางได้เช่นกันนะครับก็มีอยู่3รูปแบบใหญ่ๆนะครับอย่างที่อธิบายไปทั้งหมดเลยทีนี้เรามาดูกันต่อว่าแล้วดาวคู่ของคุณล่ะอยู่ไหนดาวคู่ของชาวราศีธนูลัคนาธนูคือดาวพุธดาวพุธเนี่ยเดินโคจรว่องไวแต่ถอยหลังนะครับตอนนี้ถอยหลังจากเรือนวินาศเข้าสู่เรือนลาภะแต่เดินโคจรถอยหลังก็ยังถือว่าผิดปกติอยู่ก็อาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปต้องปรับต้องเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่าง Magician คือการปรับการเปลี่ยนแปลงนะครับ The Hierophant คือการที่เราอาจจะต้องพยายามรักษา ความเป็นตัวของตัวเองให้มากขึ้นเนาะเพราะว่าดาวประจำตัวตกในภพเรือนมรณะบางทีมันอาจจะไม่เป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่อาจจะมีความห่างไกลนะครับกับคู่ของคนรักได้ในช่วงจังหวะหนึ่งเนาะแล้วก็อาจจะต้องพยายามเติมเต็มความรู้สึกให้กับกันและกันความรักยังสามารถที่จะยังเป็นไปในทางที่ดีได้ไพ่ The Empress ความรักจะยังมีความสุขความสถาพรที่ดีถ้าเรารู้จักที่จะปรับและเปลี่ยนแปลงแล้วอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่มันยากลำบากความทุกข์เข็นหรืออะไรที่มันเป็นแบบปัญหาrelation ต่างๆอาจจะต้องพยายามเคลียร์คัดจบมันไปซะเพราะว่าตอนนี้เราอาจจะตกระกำลำบากกับความรู้สึกเราต้องรู้จักที่จะเปลี่ยนแปลง คิงถือเหรียญคือเราอาจจะต้องหนักแน่นมั่นคงต่อความรู้สึกให้มากขึ้นนะครับเพื่อให้ประคับประคองลักษณะของความสัมพันธ์ที่ดีไพ่คิงถือเหรียญมันมาแก้ไพ่5เหรียญเพราะไพ่5เหรียญเนี่ยหมายถึงการตกระกำลำบากกับความรู้สึกส่วนคิงถือเหรียญเนี่ยคือความเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานของความรู้สึกที่ดีงามนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อว่าสำหรับชาวธนูลัคนาธนูจะเป็นแนวโน้มทิศทางอย่างไรกันต่อ ไพ่ใบแรกแถวล่างนะครับได้เป็นไพ่7ดาบ โอเค ราชินีถือไม้ อัศวินถือดาบ แล้วก็เป็นไพ่6เหรียญใบสุดท้ายนะครับเป็นไพ่8เหรียญอิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่คิงถือถ้วยนะครับ คิงถือถ้วยมาพร้อมกับคิงถือเหรียญถือว่าดีนะเพราะว่าคิงถือถ้วยหมายความว่าเราอาจจะต้องแบบเหมือนกับให้ความรู้สึกในเรื่องของการเปิดใจการยอมรับหรือว่าการมีพลังงานของความรู้สึกดีๆให้กับกันและกันส่วนคิงถือเหรียญหมายถึงความรักความสัมพันธ์ที่ต้องเป็นไม้ปักหลักให้ได้เพื่อให้ความรักความสัมพันธ์มันเกิดความเสมอภาคและความเท่าเทียมและความชัดเจนที่ดีขึ้นนะครับถ้าเราใช้สติกับการดำเนินชีวิตทุกอย่างจะยังคงเป็นไปในทางที่ดีคือไพ่อัศวินถือถ้วยเนี่ยมาพร้อมกับราชินีถือไม้ราชินีถือไม้กับคิงถือถ้วยสามารถที่จะปรับและเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์เพื่อให้มีการพัฒนาการเติบโตการต่อยอดไปในทางที่ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการได้ค่อนข้างเยอะถึงแม้ความรักความสัมพันธ์อาจจะดูไม่ชัดเจนความรักความสัมพันธ์อาจจะดูมีความรู้สึกเสียใจนะครับหรือว่าความวิตกความกังวลกับปัญหาที่เกิดขึ้นหรือการที่ไม่ได้รับการใส่ใจการดูแลเท่าที่ควรเพราะดาวคู่เนี่ยเดินโคจรถอยหลังจึงทำให้ความรักความสัมพันธ์ดูไม่ชัดเจนแต่ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้รักคุณนะครับเพราะไพ่ยังโชว์ขึ้นมาเป็น Empress อยู่แสดงว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะครับความไม่ชัดเจนมันอาจจะเกิดแค่ความรู้สึกในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ที่อาจจะมีประเด็นและปัญหากันแน่นอนบางคนอาจจะมี third party ได้นะครับแต่ส่วนน้อยมากๆเลยเพราะองค์ประกอบไพ่เนี่ยให้น้ำหนักแค่ 20% อีก 80% เนี่ยเป็นปัญหาที่อาจจะเกี่ยวพันกับเรื่องของตัวคุณเองกับคู่เท่านั้นนะครับดังนั้นควรที่จะแคร์กันให้มากขึ้นรักกันให้มากขึ้นใส่ใจดูแลกันให้มากขึ้นเติมเต็มความรู้สึกดีๆให้กับกันและกันมากขึ้นกระตุ้นในลักษณะของการมี passion ความรู้สึกสิ่งดีๆอย่าลืมนะครับว่าดาวคู่โคจรถอยหลังก็จริงแต่ดาวประจำตัวของคุณก็ตกในภพเรือนมรณะมันแปลว่ายังไงคุณก็รู้สึกว่ามันไม่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกเพราะดาวประจำตัวไม่สัมพันธ์กับลัคนาอลิมรณะวินาศนะครับของคุณตกในภพเรือนมรณะเป็นพินทุบาทด้วยนะครับถึงแม้จะได้ตำแหน่งมหาอุดหลายคนจะบอกว่าอ้าวแล้วเอามหาอุดมาลบตำแหน่งพินทุบาทไม่ได้เหรอไม่ได้ครับตำแหน่งของโหราศาสตร์ไทยคือดีส่วนดีร้ายส่วนร้ายมันไม่สามารถนำมา เขาเรียกว่าอะไรหักลบกบหนี้กันได้แต่มันบรรเทาสิ่งที่เกิดขึ้นได้นะครับถามว่าบรรเทายังไงนะมีอาจารย์คนหนึ่งนะครับเคยบอกว่าให้เราสังเกตดูว่าน้ำเกลือนะครับที่มันเค็มมากๆเราจนกินไม่ได้แต่ถ้าเราเติมน้ำลงไปนะครับน้ำเปล่าเนี่ยเติมลงไปจนให้น้ำเกลือนั้นละลายจนมันเค็มน้อยลงมันก็ยังกินได้แต่มันก็ไม่ได้แบบหายเค็มอ่ะเห็นไหมครับมันก็ยังมีความเค็มอยู่แต่มันเค็มจนแบบกินได้แล้วกินได้บ้างอย่างเงี้ยอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับว่าการที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือมันบรรเทาแบบนั้นมันไม่ได้บรรเทาแบบน้ำเกลือหายไปเลยมันไม่ใช่มันลบแบบนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยคือไพ่แค่บอกว่าคุณมีโอกาสเติบโตพัฒนาในต่างถิ่นแดนไกลได้รับมรดกได้รับสิ่งดีๆตรงนั้นแต่ก็ต้องแลกมากับการที่เราอาจจะเป็น long distance relation ต่างๆเราอาจจะต้องให้เวลากับกันและกันมากขึ้นนะครับจากไพ่6เหรียญนั่นเองนะครับการให้เวลากันและกันการเอาดูแลเอาใจใส่กันและกัน8เหรียญคือการขมักเขม้นกับการดูแลการเอาใจใส่กับกันและกันให้มากขึ้นและต้องระมัดระวังนิดนึงอาทิตย์กับอังคารโคจรเข้าสู่เรือนวินาศนะหรือวินาศภพเรือนที่12คือพังทลายอาทิตย์กับอังคารเป็นคู่ศัตรูกันอันนี้ต้องระมัดระวังถ้ามีปัญหานะครับชาวราศีธนูลัคนาธนูถ้าไม่ใช้เหตุใช้ผลมีโอกาสเปราะบางมากๆเลยจบได้นะครับอันนี้ต้องระมัดระวังถึงไพ่จะไม่บอกแต่อย่างน้อยมันก็คาราคาซังมันก็ลำบากใจดังนั้นรู้จักที่จะต้องมีกลยุทธ์กับการปรับและการเปลี่ยนแปลงที่ดีแล้วก็พยายามที่จะต้องรักษานะครับความรักความสัมพันธ์ที่ดีให้กับกันและกันเอาไว้ใช้สติเยอะๆนะครับฮาราฟันเนาะดาวประจำตัวตกในภพเรือนมรณะดีที่เป็นตำแหน่งมหาอุดยังพอช่วยไว้ได้นะครับแถมยังตรีโกณนะครับถึงอาทิตย์กับอังคารที่อยู่ในภพวินาศนะมันก็ยากนะที่จะรอดได้เพราะมรณะกับวินาศเนี่ยเชื่อมถึงกันแต่มันไม่ได้ภพเรือนที่ดีดังนั้นเนี่ยนะครับแต่ดาวคู่เนี่ยถอยหลังไปในภพเรือนที่ดีแล้วยังไงเนี่ยถ้าเราใช้เหตุใช้ผลกับการอดทนกับการให้เวลากับการชัดเจนการเคลียร์กันเนี่ยคิดว่ามันน่าจะพอที่จะไป ถึงณจุดปลายทางของความสำเร็จที่ดีได้แล้วก็สามารถที่จะมีโอกาสของความสุขและสมหวังในสิ่งที่คุณต้องการและปรารถนาได้ดีเช่นกันนะครับ ก็ฝากไว้ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะครับอาจจะยังไม่ตรงทุกคนก็อย่าเพิ่งเหมาว่าเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่งหรือตัวของคุณเองนะครับให้ตัดสินใจด้วยการพิเคราะห์พิจารณานำไปปรับประยุกต์ใช้กับดวงของคุณนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ